นี่คือพี่ติ๋งพยาบาลที่ทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แต่ก็มีหลายคนที่พูดถึงแกในแง่ไม่ดี
อ้าวคุณป้ามาทำอะไรอะอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งมาหาหมอเองนะ
ก็กินยาแล้วมันไม่หายเลยต้องมาหาหมออีก
อ้าวเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอหมอตรวจอีกทีนะคะ
อืม ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ป้าคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณหมอมาทำไมคะ
โอ้ยอย่าเรียกว่าหมอเลยค่ะหนูเป็นแค่พยาบาลพอดีหนูผ่านมาแถวนี้เลยแวะมาดูอาการคุณป้านะคะเป็นไงคะดีขึ้นไหมคะ
ไม่ดีค่ะ กินยาไปแล้วก็ไม่ดีขึ้นเลย กินยาแล้วก็ไม่หาย
เดี๋ยวไหนขอดูยาที่หมอสั่งหน่อยสิคะอ่าไหนบอกซิคุณป้า
อืม อืม อัน
กินยังไง
อันนี้กินวันละเม็ด
หนึ่งเม็ด
ค่ะ อันนี้แก้ปวดท้อง
อันนี้ อันเนี้ยต้องครั้งละหนึ่งเม็ดสามเวลาหลังอาหารเช้ากลางวันเย็น
กินไม่ผิดอืม
อันนี้กินสองเวลาครั้งละหนึ่งเม็ดเหมือนกันเช้าเย็น
ค่ะค่ะ
ต้องกินอย่างนี้นะแล้วป้าจะได้หายเนาะ
ค่ะ ค่ะทีนี้เข้าใจแล้ว
อ่าไม่ต้องกลัวว่ายาจะหมดไว
อืม ค่ะ
นะคะแล้วเดี๋ยวถ้ายาหมดยังไงหนูจะเอามาให้ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะโอเคอย่าลืมไปตรวจตามนัดนะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แข็งแรงดีนะคะ
ค่ะแข็งแรงดีค่ะ
ความดันอะไรปกตินะโอ้โหเยี่ยมมากๆเลยคนนี้ฉีดวัคซีนครบยังเป็นไงสบายดีนะคะ
ปกติค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะป้าเป็นไงบ้างวันนี้
พี่ติ๋งกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ไม่ว่าใครจะพูดไม่ดีถึงเธออย่างไร เธอยังคงไปดูแลคนไข้ไม่ว่าจะลำบากสักแค่ไหน
แม่ไปไหนมา
ไปเยี่ยมคนไข้ที่บ้านเหรอ
เยี่ยมคนไข้ แต่ มันไม่ใช่หน้าที่แม่นะ
อืมแกไม่สบาย แกอยู่คนเดียวแม่เลยแวะไปนิดนึง
คือวันนี้มันวันหยุดแม่ไงแล้ว วันหยุดก็ควรจะพักไม่ใช่เหรอ
นิดเดียว
แม่ แต่แม่ก็เป็นคนป่วยอยู่นะ
อืมแข็งแรงเห็นหรือเปล่ายังไหวอยู่ไหวอยู่เดินมานี่คล่องเลยโอ้ยแม่หิวน้ำแล้วไป ไปเอาน้ำให้แม่หน่อย
ก็อย่างนี้ทุกที
เพนวันนี้พี่ลาหนึ่งวันนะพี่ติดธุระนิดหน่อย จ้าขอบคุณจ้า เดี๋ยวหนูขอตรวจปอดหน่อยนะคะ หายใจเข้าลึกๆดีโอ้ยดีมากเลยค่ะ อุ้ย
แม่ เมื่อไหร่แม่จะเลิกไปหาคนไข้ตามบ้านนี้สักที
แม่เริ่มไม่ได้หรอกแม่เป็นพยาบาลถ้าแม่ไม่ช่วยแล้วใครจะช่วย
ไม่แม่แต่คือตอนนี้นะแม่ควรช่วยตัวเองก่อน แม่เป็นมะเร็งนะอย่าลืม คือขนาดแม่เป็นมะเร็งขนาดเนี้ยไม่เห็นจะมีใครมาช่วยอะไรแม่เลย
แม่ยังไหวแต่เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แม่จะทำต่อไป
แม่ก็ควรให้คนที่เขาปกติแข็งแรงดีทุกอย่างโอเคให้เขาไปช่วยกันเอง แม่รู้ไหมทุกครั้งที่แม่ออกไปทำงานน่ะ คือเขานินทากันไปทั่วหมดเลยนะรู้ไหมว่าแม่เป็นหมอเถื่อนหรือเปล่าเครื่องแบบอะไรก็ไม่ใส่แม้แต่หน้าที่ตัวเองตอนนี้ก็ไม่ใช่อ่ะ
คำว่าพยาบาลมันไม่ได้อยู่ที่เครื่องแบบ มันอยู่ที่หัวใจ ถึงแม่จะไม่ได้ใส่เครื่องแบบ แต่เวลาแม่ออกไปข้างนอกแล้วเห็นคนต้องการความช่วยเหลือ แม่ก็อยากจะช่วย แม่ไม่เห็นความจำเป็นว่าจะต้องใส่หมวกเลย และไม่ต้องบอกให้คนอื่นรู้หรอกว่าเราเป็นพยาบาล สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องช่วยคนไข้ให้ได้ นั่นละคือจรรยาบรรณของพยาบาล